สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวการปลูกมะกอกป่านะครับเม็ดมะกอกป่าปลูกเพาะพันธุ์ขยายเม็ดนะครับ มะกอกป่าหรือมะกอกใส่ตำส้มนะทุกคน วิธีการปลูกก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับผมง่ายๆครับใครๆก็ปลูกได้นะแต่ค่อนข้างจะใช้เวลา สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมสักระยะหนึ่งนะครับผมก็จะได้ต้นมะกอกป่านะครับพอเรานำลงดินครับใส่ปุ๋ยพรวนดินเขาก็โตขึ้นเราสามารถเก็บไว้ทานยอดอ่อนและก็สามารถทาน ลูกได้นะครับผมภายภาคหน้าครับเป็นไม้ยืนต้นนะที่ เรียกว่าทานได้ ยาวๆเลยนะครับปลูกครั้งเดียวนะครับผมที่สำคัญยอดอ่อนของเขานะครับเป็นพืชทางเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับผมที่เอาไปขายเรียกว่าสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรดีในระดับหนึ่งเลยครับผมเพราะว่ายอดของเขามีความอร่อยเปรี้ยว มีความหอมนะครับผมเหมาะสำหรับเอาไปทำกับข้าวหลายอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำนะครับผมนี่นะครับเป็นมะกอกป่าที่มัน สุกแล้วนะทุกคน นี่นะครับโอ้นี่เม็ดก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการล้างนะทุกคน นี่นะครับผม มะกอกที่เราล้างน้ำมาแล้วนะทุกคน นี่นะครับเราจะเอาส่วนแหลมส่วนนี้นะครับผมทิ่มลงดินนะส่วนด้านนี้จะอยู่ด้านบนนะครับผม จะเป็นดินที่เราผสมนะครับผม เป็นทั้งกาก ข้าวโพดนะครับ แล้วก็แกลบนะทุกคน อย่างนี้เลยนะครับผสม จากนั้นเราก็จะทำการ นี่นะ โรยใส่แก้วเลยครับ นี่นะครับผมเรา ดินที่ผสมแล้วเราก็จะใส่แก้วครับผม นี่ ครับ จากนั้นก็ นี่นะอันนี้จะเป็นด้านเม็ดของเขานะครับ ด้านแหลมนะทุกคนด้านนี้ ดินมัน ดำนะครับมันเลยมองไม่เห็นนะทุกคนอันนี้จะเป็นด้านบนนะครับผมเราจะเอาด้านแหลมนะครับ ปักลงไปในดินนะทุกคน นี่ครับ ก็ประมาณนี้ทุกคน ให้ ด้านบนเขาโผล่มาหน่อยหนึ่งครับผม จากนั้นเราก็จะทำการรดน้ำครับผม รดให้ชุ่มเลยนะทุกคน นี่ครับให้เขาซึมลงไปถึงก้นแก้วเลยนะทุกคน นี่ครับเพราะแก้วเราเจาะรูระบายน้ำไว้แล้วเหรอครับ นี่ครับผมจากนั้นเราจะทำการวางไว้ตรงที่ แดดลำไรลำไรนะครับผม ไม่โดนแดดจ้านะทุกคนก็จะ วางไว้อย่างนี้แล้วก็ทำให้เขาชุ่มชื้นนะครับผม ประมาณ1 เดือนครับผมเขาก็จะทำการงอกแตกตานะครับ นี่นะครับหลังจากที่เขาโตเขางอกออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่ต้นประมาณ เดือนกว่าๆเกือบ2 เดือนนะครับผมหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นี่คือต้นที่เราปลูกก่อนหน้านี้นะครับ เอามาเป็นตัวอย่างนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับทุกคนหวังว่าคนคงจะทำตามO jO ได้นะครับผมปลูกไม่ยุ่งยากอะไรครับผมการปลูกมะกอกป่าหรือมะกอกตำส้มนะครับผม สามารถทำเป็น ผักประจำครัวเรือนได้หรือนำต่อยอดนะครับปลูกเยอะๆเอาไปขายที่ตลาดก็ได้เช่นกันครับผมทำอาหารได้หลายอย่างครับมีประโยชน์ หลากหลายนะทุกคนที่สำคัญอร่อยด้วยทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้O jO ชาแนลกันเช่นเคยครับผมคลิปหน้าเราจะทำอะไรโปรดติดตามชมนะครับผม เราก็จะทั่วไปครับผมทำไร่ทำสวนทำอาหารท่องเที่ยวปนกันไปเพื่อไม่ให้คนเบื่อนะครับผมอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องO jO ชาแนลกันเยอะๆนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย